เก่าปะ
เอาเครื่องของให้น้อง
มันเป็นของไผ่เพราะว่าไอ้ฮู้นั่นแหละให้เจ้าแกะเอาลองแกะมาดูเอานั่งลง นุ่งได้บ่
ดูได้ดี
นุ่งบ่ได้เนาะ
เอาสิได้เพราะว่าบ่แม่นหอยนะ
เอาเลือกอีกเอาตัวไหน
รีสิเลือกได้
เอาตัวนี้เนาะบัดนี้เราเบิ่งตัวนี้กล้าว่าคันเจ้าอยากนุ่งเจ้าก็นุ่งถ้าเจ้าบ่อยากนุ่งก็เอาให้น้องเด้อ ให้ เอื้อยได้ตัวนั้นน้องได้ตัวนี้เนาะ เอาหมวกขึ้นมา โอ้คือสาวเกาหลีเลยบัดนี้โอ้งามขนาดเลย <laughs> งามงาม
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม ฉันเก็บเอาไว้ให้เธอ และจะเป็นเช่นนั้นเสมอ No no ถนนสายนั้นที่ทอดยาว มีเรื่องราวของความเป็นจริง มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า ทะเลสีครามที่ทอดยาว เห็นความรักฉันบ้างไหม
ฮัลโหลสบายดี สบายดีเมื่อทุกผู้ทุกคนเลยเนาะพบกับน้องฟาร์มอีกแล้วทุกคนเอ้ยนี่เลยมื้อนี้ก็เอาเครื่องกล้องมาให้น้องเสียเนาะที่คลิปที่มีดราม่าอะไรทุกคนเลยหลายคนก็ดราม่าว่าเป็นหยังน้องฟาร์มถึงแกะเนาะที่แกะก็เพราะว่าเหตุผลก็คือเจ้าของเครื่องฝากมาเนาะให้น้องฟาร์มแกะเช็คเบิ่งเครื่องเบิ่งของเนาะแล้วก็มีตามมาอีก3อันทุกคนเอ้ยน้องฟาร์มก็สิบ่แกะเนาะเทื่อนี้ก็สิไปลุ้นนำกันการนี้เลยเนาะ ขาดตกบกพร่องหรือว่าบ่ครบอันใดก็สามารถคอมเมนต์มาได้เนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็สิเฮ็ดให้ทุกคนเบิ่งเลยว่าเอาไปให้น้องกันแท้เนาะไปเมื่อกี้ไปกันเลยเนาะ ไปที่เฮือนน้องกันเลย
มีเงาไม้เอาไว้ให้พักพิง มีให้เธอเอาไว้ยามอ่อนล้า เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม
โอเคเนาะทุกคนเนาะคนช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนาะน้องไม่กิ้งไก่
เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า
หิ้วไข่หิ้วเสื้อผ้าผักส่วนหนึ่งแล้วก็มี
ทะเลสีครามที่ทอดยาว
น้ำซีอิ๊วน้ำปลาเนาะไอเพิ่นกับแบกเครื่องใส่
เห็นความรักฉันบ้างไหม
ซอยในเฮือนนั่นแหละทุกคนเลยหิ้วไปช่วยกันเนาะคนละเล็กคนละน้อย
เธอเห็นท้องฟ้านั้นไหม
นี่เลย ไป ย่างตามไปเลย
เห็นเงาของเมฆหรือเปล่า
นี่เลยตามมาเป็นคน
ทะเลสีครามที่ทอด
สุดท้ายเบิ่ง ไอเพิ่นแบก
เห็นความรักฉันบ้างไหม
ไอเพิ่นแบกขึ้นมาทุกคนนี่ นี่ โอเคในที่สุดเนาะ เดินทางมาฮอดเฮือนน้องแล้วนี่ ขึ้นวิดผู้นี้แล้วก็ฮอดเฮือนน้องแล้ว อึบอ่ะ อึบอ่ะมีคนอยู่บ่เนาะ
คือมิดแท้
คือมิดมิดเงียบเงียบแท้ ขึ้นมาเบิ่งดู ว้าวอันนั้นแม่นน้องได้อค่ะน้องของน้องอาเซีย บ่ฮู้ว่ามีคนอยู่บ่ เปิดประตูอยู่ นี่น้องชายน้องกันหั่น
สบายดีสบายดีอยู่กับไผ เจ้าคนเดียวน้องได้ไปใส่หมด
บ่ฮู้แหละนอน
อ่ะ น้องเสียเด้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ไปเล่น
เลย
แล้วน้องคนนั้นนั่นเด้ คนที่ว่าบ่เป็นน่ะได้ไปใส่ บ่เห็นไปเล่น
บ่เห็น
แล้วพ่อแม่เด้พ่อแม่ยังบ่กลับมาจังไห้
มาแล้วแต่มาแม่มันยังแล้วพอไปให้แล้ว
พ่อไปแล้ว
นี่เลยน้
โอ้ไปให้
องสาวของน้องเสียคนปากบ่ได้นะมาแล้วดีใจขนาดเลย
นี่คนนี้นี่มาแล้วนี่ <laughs> น้องคนนี้นี่ เจ้าปะ
จากคนข้องนี้
มีตั้งบ่เอาตั้งมานั่งดูมันจังบ่เมื่อย เอาตั้งมานั่ง
อยู่คนข้าง
เอาตั้งมานั่งดูฮะมีตั้งบ่
เนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม
ตายเพี้ย
อัดแจกไงเด้อ
ซ้ำ
มา
นี่เครื่องของของน้องนี่เครื่องของของน้องๆเลย
แกะยัง
อันนี้ยังพอได้แกะอันนี้ เดี๋ยวเอาตัวที่แกะไปแล้วอันที่ หลายหลายๆคนด่ามาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เข้ามาใกล้ๆเลยน้อง น้องอ่ะ น้อง น้องหัวเนาะโอ้ หลงหลงลืมลืม <laughs> กับน้องเสียเนาะ อ่ะ นี่ของผู้นี้อันนี้เอาให้เอ้ยเอาให้เอ้ยผู้ใหญ่ <laughs>
อ่ะเจ้าบ่ได้เจ้าอันนี้เอา
เออ
แต่เอียเฮ็ดอย่างนั้นเลย
อัน นาฬิกานี่มันมีสองเรือนพี่น้องบางคนจะให้เป็นผู้เลยอ่ะเอาน้องหัวของเจ้าตัวนี้ ของผู้หญิง คือกันเลย อันนี้เป็นสุดนอนกันสุดของสุดนอนนี่ก็สิเน้นนักให้เอื้อยสองคนเนาะ อ่ะอันตัวสีชมพูอ่อนให้น้องอันน้องเสียซะเนาะ อ่ะขอบใจด้วยขอบใจด้วย
เอาใจเลย
อ่ะอันนี้ของน้องหัวอันนี้ ด้วย บัดนี้กางเกงยีนบัดนี้มีกางเกงยีนนำเด้นี่กางเกงยีนนี่เบอร์หยังกับเบอร์หยังเนาะ เบิ่งก่อนเด้อ
เบอร์สำคัญแต่ว่า
เบอร์ซ้ำกันเถอะ
แต่ว่าที่บ่คือกันลายบ่คือกัน
เอาจับไว้
นี้ XL
มาไอซีเอาให้เบิ่ง สิมันไผสิมักตัวใด มันเป็นของไผเพราะว่าไอ้ฮู้นั่นแหละ ให้เจ้าแกะเอาลองแกะมาดูเอานั่งลง นั่งลงแกะนี่ แกะเครื่องนี่ เอาแกะมึงดูนี่ เอาแกะเบิ่งเลย แกะเอาเลย
เอไม่มีอ่านดอกก็สาเตนี่นะ
ไม่จริงจะถ่ายไว้ ถ่ายไว้ <coughs> เอาแกะเบิ่งดูบัดนี้ จีกเลยบ่ต้องย่านมันขาดดอกจีกไปรอด
น้องที่
เดี๋ยวไอ้สิเบิ่งดอกว่าเป็นของผู้ใดแน่
แกออกเลยว่าน้องเพิ่นเนาะที่เอาท่วมหัวมาสิ น้องที่มาแกออกเลยว่า
แกะเบิ่งเลย
แกะออกเลยถุงนี้เบาแล้ว
อันนี้นี่ก็คือผักส่วนที่น้องฟาร์มบ่ได้แกะเนาะทุกคนเนาะ
เอาท่วม โอ้เสื้อ
แล้วก็
เสื้อนะเสื้อสร้างตัว
โอ้โหมีแต่ตัวงามๆ
มีแต่เสื้อกับเสื้อเสื้อแขนยาว มีแต่เสื้อแขนยาว
แกะเลยเด้อถุงยางบ่ต้องเสียดายดอก โอ้โหนี่เป็น ส่งสองตัว
อ๋อน้องชายกับน้องผู้นั้นได้เข้าบ่ได้
เนาะ นุ่งได้บ่นี่มันใหญ่มันอาจจะใหญ่มั้ง มัน
บ่ฮู้
นุ่
น่าจะนึก
งได้บ่
ถ้าก็นึกสาวน่าจะ
ผู้นี้นุ่งได้เนาะ
เสียตัว
ให้ผู้นี้ซะเนาะเอาเด้อเอาให้ผู้นี้ ไอ้น้องกันปันกันนุ่ง อันนี้น้องเสียอ่ะ อันนั้นเดี๋ยวปั่นเดี๋ยวไอ้สิปั่นก่อนบ่ได้บ่เพิ่นจะเป็นคนปั่นพี่น้องเดียวกับเจ้าสิบ่ฮู้ปั่นกัน
น้องเสียยิ้มเด้อได้เครื่องได้ของดีใจ <laughs> น้องบ่ยิ้มเลย <laughs> น้องเป็นคน
ด้วยมา
ออกสไตล์นี้นะ
เอามาพี่ไอ้สิเบิ่งให้ มาเอามา
เออได้
เอามาพี่เลยไอ้เบิ่งให้
เลิกได้
อันนั้นก็แม่นบะ
บ่แม่นยังชุดน้อยแล้วเพิ่น
เออไอให้แล้วเนาะโอเค เออมันมีแต่ตัวงามๆเด้ตัวคักๆพี่น้องไอ้ของดีๆเด้นี่ตัวหนึงบักแพงๆกระเจ้าซื้อมาให้นี่กระเจ้าอีตนกระเจ้าสงสารกระเจ้าอันเห็นว่า น้องน่าฮักนั่นแหละเป็นตาแพงนั่นแหละอีตน ครอบครัว โอ้บ่ฮู้ได้เนาะเจ้าได้ว่าเพิ่นเป็นคน ให้แล้วเดี๋ยวผู้หนึงครับบ่มักผู้หนึงครับบ่มักมักครับว่า
ต้องเอาให้ลองก่อนเพิ่นผู้เดียวผู้เดียวพอตัวใดแล้วก็ซ้ำตัวเดียวได้ว่า
เนาะเนาะเอา น้องอันน้องเสียเจ้ามักตัวใดนี่ระหว่างนี่นี่สี่ตัวนี่นี่ เอ้ยสองสี่หกตัวนี่มักตัวใดนี่เอ้าลองเลือกเบิ่งดูมักสีหยัง เสีย เสียมักสีหยังเลือกเบิ่งดูนี่ ให้น้องเสียเลือก
อยากรู้หกตัว เอวไปเอาตัวแรกรู้ตัวน่ะเจ้าลงดำ
<laughs> เลือกเบิ่งดูมักตัวใดอยากเปิดตัวใดก่อน นี่มักตัวใดนี่ หืม
นายคือบอกน้องเอาเบิ่งน้องคือมาคือได้
อันนี้มีหมี อันนี้เป็นลายดอกเห็ด ลายหมีลายเป็ด เอามักตัวใด
เอาเลยสีขาวอัน
ตัวนี้บะแกะเบิ้ง มักตัวนี้ละแกะเบิ้งนี่ อันนี้เป็นส้ง นี่
คน
อ่ะจับไว้ ผู้ดีเลยนี่ผู้ดีน้องมืดคูโตเลยนี่นี่เด้ นุ่งผู้ดีเลยนี่ โอ้งาม อ่ะ บัดนี้น้องหัวเอาตัวไหนเอามักสีหยังเอาเลือกเอาดู
เนี่ย
ใส่ถุงไว้
ได้เลย
มักตัวไหน ตัวนี้เป็นตัวแมว
โอเค
เอาเป็นตัวนี้เนาะเอาแกะเบิ่งตัวนี้บัดนี้
ไอ้เพื่อนตัวเดียวบ่แม่นหกในเจ็ดนะ
เจ็ดเลย
แม่นตัวนั้นตัวนี้เอาบ่เห็นตัวนั้นเลย
นี่น้อง นุ่งได้บ่
ลงมาได้ที่
นุ่งบ่ได้เนาะ
เอาสิได้เพราะว่าบ่แม่นน้อยนี่ เอาไป
ใส่ไอเทียบมึงดู
บ่แม่นน้อยก็เพราะว่าเด้
โอ้น้อยน้อย น้อยน้อยเอาให้น้องซะนะ เอาให้ผู้นี้ซะนะ นะ เพราะมันเป็นของผู้หญิง เอาบัดนี้น้องเสียเอาตัวไหนน้องเสียเลือกตัวไหนเดี๋ยวน้องหัวยังบ่ได้เนาะเอาน้องหัวเลือกอีกอ่ะ เลือกอีกเอามักเบิ่งตัวไหนเบิ่งดู เอาตัวไหนเลือกดูมักสีหยัง
สีขาวกับสีเหลืองงามดีสีขาว
สีนี้สีนี้กะเท สีนี้ก็งาม
งาม
<laughs> ตัวนี้ เอามาแกะบัดนี้ อาสิแกะให้
ก็
อันนี้ก็เป็นเสื้ออีกแล้ว
ดอกเห็ด
เป็นเสื้อ
โอ้ยตัวน้อยอีกแล้ว
อันนี้ให้น้องผู้ชายซะเป็นอย่าง
เออ
นะ ให้น้องผู้ชายคนหนึ่งคนนั้นน่ะ ลูกชายเจ้าน่ะ
เอ๊ะจงเหมียวตัวเอ๊ะมันกันยังเหรอ
เอาให้คนนั้นเนาะอ่ะ เอาให้คนนั้นน้องสองคนนุ่งบ่ได้เอาเลือกอีกเอาตัวไหน
เลือกอีก มีสิทธิ์เลือกเด้
เอาตัวนี้เนาะบัดนี้เราเบิ่งตัวนี้ มึงรู้ตัวนี้นุ่งได้อยู่บ่
ก็คือกัน
เดี๋ยวเจ้าไปนุ่งให้ไอ้เบิ่งเลยไปนุ่งอยู่ในเฮือนแล้วออกมาเด้อ
แม่ว่าใส่เสื้อน่ะได้แต่ว่าพอแอวนี้ค่อยว่าได้
ไป <coughs> ไปนุ่งให้ไอ้เบิ่ง
ช้ำบ้านรู้อ่ะ
นุ่งให้ไอ้เบิ่งเลย นุ่งให้ไอ้เบิ่งเล
ค่อยว่าซ้อมกันซ้อมกันบ่บอกคือ มันบ่เก็ตบ่แต่ว่าค่อยว่านะซ้อมกัน
แต่ว่าน้องเสียนุ่งได้ น้องเสียน่ะนุ่งได้
เจ๊เจ๊เจ๊
จุดเน้นนักอะให้น้องเสียนี่แหละให้น้องเสียน้องผู้ใหญ่แต่ว่ามันบ่มันผู้ใดนุ่งได้กับผู้นั้นนุ่งเอา เสียจะลองไปนุ่งให้อ้ายเบิ่งดูค่ะไปนุ่งอยู่ในเฮือนเด้อ ไปนุ่งแล้วเราใส่มาเด้อ กล้าว่าคันเจ้าอยากนุ่งเจ้าก็นุ่งถ้าเจ้าบ่อยากนุ่งก็เอาให้น้องเด้อ ให้เจ้าตัดสินใจเลย โอ้แขนมันเขินพี่น้องไงเอาออกมานอกพี่ ออกมานอกเอาให้เอ้ยฟาร์มเบิ่งหน่อย เออเอา เป็นอะไรน้องเสียนี่นุ่งได้เนาะ
พอดีเลยน้องเสียนี่พอดีงามเลย
เสียพอดี
น้องหัวนี่แค้นสั้นไปหน้อยนึงเนาะแต่ก็นุ่งได้
พอดีเฮ็ดเวียกมันจึงบ่เปียก เสื้อแขนยาวเฮ็ด
โอ้มีติดตัวงามๆนี่ เอา มาแกะให้เบิดเลย แกะให้เบิดเลยเด้อพี่น้องเด้อ มันคือกันมาเลยเบอร์ไซส์คือกันเลยคันใหญ่อีกจักหน่อยนี่น่าจะดี140 150หรือว่า160น่าจะพอดีเนาะเบอร์มันเนาะ
มันเสื้อใหญ่เลยแค่
เอาให้สิเจ้าเอาไว้แล้วล่ะปั่นกัน ปั่นกัน มาบัดนี้เฮามาเบิ่งตัวเอิ้นเด้อบัดนี้มันมีหลายอันอยู่เด้นี่ <coughs> อันนี้มันหยังเนาะอันนี้เนาะโอ้ไอ้ก็ยังบ่ทันได้เบิ่งจักเทื่อ นี่ตัวนี้พี่
รักเสื้อแขนยาว
ตัวนี้
เยอะ
ถอดตัวนั้นออกก่อนถอดตัวนั้นออกเลย
ใช้
เอาเจ้านุ่งเบิ่งตัวนี้ฮะให้น้องอันนี้เบิ่งซะนุ่งซะให้น้อง นุ่งเด้อเอาถือไว้ ใส่ถุงไว้ ใส่ถุงไว้ เอาน้องเสียนุ่งตัวนี้ให้ไอ้เบิ่ง อ่ะนุ่งให้ไอ้เบิ่งตัวนี้ เอาไว้ใส่กันหนาวเด้อยามหนาวนี่ เจ้า เจ้าอยากฮู้บ่ราคาเท่าไหร่นี่ราคาเสื้อตัวนี้นี่ ราคาเสื้อตัวนี้นี่ประมาณ 400,000ปลาย เสื้อตัวนี้ราคา400,000ปลายนี่600กว่าบาท อ่ะเสียเอานุ่ง นุ่งดูนี่ เลยได้ตัวนั้นน้องได้ตัวนี้เนาะ พอดีเลยเนาะนุ่งกันหนาวเนาะ อันนี้เด้ เจ้ามักตัวใดตัวนั้นกับตัวนี้เจ้ามักตัวใด มักตัวนั้นเนาะสั้นตัวนี้ให้น้องซะเนาะอ่ะ เอาให้น้องตัวนี้ซะเนาะ ได้คนละตัวเนาะ
ใส่หมวกเหรอ
ใส่หมวกด้วยหมวกขึ้นมา
คือ
โอ้คือสาวเกาหลีเลยแบบนี้โอ้งามขนาดเลย <laughs> งามงามงาม ผู้นี้ใส่หมวกได้ป่ะใส่ด้วย
คือ
<laughs> ใส่บ่ได้เนาะมันหมวกน้อยเนาะ เออซ้ำกันบ่นี่ครับตัวนี้นี่ นะ โอเคโอ้งามขนาดเลยงามงามงาม ทรงเก้าเนาะแต่ว่างามเนาะ มาบัดนี้ อันนี้ของเจ้าเด้อ อ่ะ นี่ขนมตัวนี้นี่แซ่บนี่ขนมตัวนี้แซ่บ แซ่บนี่ อันนี้เป็นเครื่องของ อ้ายเพิ่นพี่ยักษ์เนาะเพิ่นให้บอกเพิ่นมาเพิ่นบอกว่าซื้อของใช้จำเป็นให้น้องๆ ก็แน่นอนว่าแฟบนี่ต้องจำเป็นละเอาไว้ยันซักเสื้อผ้าเนาะ
ใจเด้อ
เฮ็ดแบบนี้ขอบใจเด้อแบบนี้งามๆแบบนั้นเป็นตาแพง อันนี้ก็คือบิลซื้อของ นี่มีเกลือเป็นนัวเนาะน้องหัวมาเอาไหมมาถือมาเอาซอยเอ้ยไหม
ซอยน้อง
น้องหัวเออน้องหัว มีเกลือเป็นนัวมี ซอสหอยนี่ไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนี่แบบนี้นี่ เคยกินป่ะ
โอเค
เอามีน้ำมันนำเด้อ
ไม่ใช่อย่างว่าคือกระตุกน้ำมันเลยกระตุกคอ
เออ น้ำมันตัวนี้ อันนี้น้ำตาลนะนี่น้ำตาล น้ำตาลอันนี้ให้พ่อ ถืออันนี้ปลากระป๋องอันนี้ เอาให้เบิ่งบอกว่าจะเอาให้เบิ่งทีละอย่างทีละอย่างเลย อันนี้อัน ซันซิล แชมพูสระหัว อันนี้สบู่โดย นี่น้ำปลาก็มีนี่นะน้ำปลาก็มีเกลือน้ำปลามีซอสนี่เวลาสิเจ้าอัน มีสิเจ้าบ่ได้เฮ็ดบ่มีแนวกินนะเอาซีอิ๊วนี่ซอสอันนี้นี่เทกินกับข้าวก็ได้นี่
อ่าฮะยัง
ยังอยู่ในนึงป่ะนี่พอดีตัวนี้
นี้
ยังสับนี้ เออได้อีกแล้วนี่ได้เพิ่มแล้วนี่
เดี๋ยวจะได้เลย
นี่มีไข่พร้อมนี่ไข่หนึ่งกระแตะหนึ่งแตะได้นี่สามโอ้ยแตกแล้วหน่วยนี่
แต่ยาก
โอ้เสียดายเด้แตกหน่วยนี่เออถึกไหมนี่อะเอาไว้เด้อมันสิแตกเด้อ นี่แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดเนาะพี่น้องโบนี่อะ ยำยำจัมโบ้รสส้มแล้วก็มีไวๆนำโอ้ย ไวๆนำอะ เต็มกล่องเลย
เดี๋ยวจะได้เลย
<laughs> โอเคอะ
โอเค
เอาขอบใจดูขอบใจนะขอบใจ ขอบใจแล้วนี่ นี่นี่นี่ บ่เจ้านะบ่เจ้านี่นี่ บ่เจ้าบ่เจ้านี่ น้องเสียออกมาพี่ออกมานอกพี่ <coughs> เออ น้องออกมานอกเอาขอบใจเด้อเอาขอบใจเอาขอบใจหลายๆเด้อ ขอบใจหลายๆเด้อเพื่อนก็ต้องขอขอบใจสำหรับ กิจกรรมในครั้งนี้แบ่งปันความสุขพี่น้องให้เครื่องซื้อของเพิ่นอ้ายเพิ่นบอกให้ว่าเพิ่นนี่ซื้อของใช้จำเป็นให้เนาะให้กับเจ้าแล้วก็มีเงินเล็กๆน้อยๆเหลือเท่าไหร่ก็เอาให้กับเจ้าเนาะพี่น้องนี่ได้เงินเหลืออยู่200,000กับ80,000กีบพี่น้อง280,000กีบ อ่ะอันนี้เงินเอาให้เจ้าเด้อ อัน เอาให้ลูกซื้อข้าวต้มขนมเออขนมมีแล้ว เอาให้ลูกไว้ใส่อันซอยในเด้อ
ซึมซับกับธรรมศาสตร์แล้วเนาะน้องไวกิ้งเนาะ <laughs> ไปอยู่ไสก็ซึมซับอยู่หั่นบ่นะไปยืนท่าหับขนมอีก <laughs> เสียใจเด้ ยืนท่าก็บ่ได้เสียใจเด้ไวกิ้งยังใหม่เยอะๆอีก
เคียงกันมันคิดที่ตั้งตั้งให้ฟัง
<laughs>
แต่ว่าบ่ให้คนหรอกนะ
โอเคเนาะทุกคนเนาะตอนนี้ไอเฟิร์นกับ รับบทเป็นคนแจกเครื่องของเนาะน้องฟาร์มกับทายกับทายไปเบิดแล้วเนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่เอามากับมอบให้น้องๆแล้ว เป็นที่เรียบร้อยเนาะน้องพ่อน้องก็กลับไปให้แล้วเด้ <laughs> เมื่อกี้ยังว่านะ นี่เนาะอันตากองเขาบอกให้น้องยับเข้ามาได้มากองเนาะน้องเพิ่นกับฮูน้องเพิ่นก็เฮ็ดตามเนาะทุกคนน้องไวกิ้งก็เลยหัวเนาะ ก็ตอนนี้ก็มอบเครื่องของให้น้องเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อน้องกลับไปให้ละกลับไปให้แล้วเนาะส่วนแม่มันเป็นลิ้นแมันบ่ โอเคเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็เอาเครื่องของมาแจกน้องๆตัวนี้ก็แจกแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะน้องฝากกันก็ปิดคลิปก่อนทุกคนเลย เจอกันคลิปต่อไปเด้อบ๊ายบาย สบายดี ไปเหยียบไปยังอันนั้นมันไปเหยียบ